สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้กลับมาอยู่ Blox Fruits นะทุกคนแล้ววันนี้มาเล่นเกม Grow a Garden อัปเดตใหม่กันทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอัปเดตอะไรใหม่บ้างทุกคนโดยอัปเดตนี้จะเป็นอัปเดต Beanstalk แจ็คผู้ฆ่ายักษ์นะทุกคนนี่ โดยเราจะต้องมานี่ทุกคนนี่มาช่วยกัน ต้องเล่นกันหลายๆคนนะทุกคน Event นี้ก็คือเราต้องมาเติบโต Beanstalk ตรงนี้นะโดยเนี่ยทุกคนนี่ ไอ้เจ้าคนตรงนี้ทุกคนเจ้าร้านค้าตรงนี้มันจะ มองหาพืชแต่ละชนิดนะทุกคนเห็นไหมอย่างตอนนี้มันเป็นมองเป็น tropical plant นะทุกคนโดย เดี๋ยวผมจะมาบอกนะทุกคนว่า พืชแต่ละประเภทมีอะไรบ้าง tropical plant มีอะไร vegetable มีอะไรนะทุกคน โดย tropical plant นะทุกคน อย่างแรกเลยผมจะไปดูจะเป็นกล้วยนะทุกคน พวกกล้วย พวกไอ้นี่นะทุกคน พวกกล้วย พวก ไอ้ตัวของ ไอ้ dragon fruit coconut มะพร้าวอะไรเงี้ยทุกคน พวกมะม่วงอะไรอย่างนี้นะ ถือว่าเป็น tropical plant นะทุกคน เดี๋ยวผมจะแคปรูปให้ดูนะว่า มันมีอะไรบ้างทุกคนนี่เก็บกล้วยมาเลย เก็บกล้วยมาเลย นี่เป็นภูมิใจไทยเลยแจกกล้วย นี่ทุกคนแล้วเราก็จะเอามาให้กับเจ้าลุงคนนี้นะนี่ ลุงหรือพี่ดีทุกคนหน้าแกดูไม่เก่งเลยนะนี่แล้วก็กด feed food ไปเลยนะทุกคนนี่เพื่อเห็นไหมของผมมันจะขึ้น64แต่ตรงนี้ก็เราต้องรอให้เต็ม900นะทุกคนซึ่ง Event นี้ต้องเล่นหลายคนนะ ถึงจะสุดมันนะทุกคน โดยแต้มแต่ละอันผมว่าน่าจะไม่เท่ากันนะทุกคนเมื่อกี้ผมเก็บไปกี่อันวะมันมีกี่ต้นวะ ต้นละ4มีกี่ต้น1 2 4 4 6 4ไม่ใช่8 8 5 <laughs> ต้องเล็งให้เป็นแล้วทุกคน86หาร4 86หาร4ได้เท่าไหร่นะทุกคน เฮ้ย4ผมอะไรของผมวะเนี่ย4 4 16 86 80เฮ้ย64หาร16อันละ4แต้มนะทุกคนจะได้อันละ4แต้มนะถ้าเป็นกล้วยนะผมไม่ชัวร์นะว่าแต้มมันขึ้นอยู่กับอะไรนะทุกคน เอาเลยบานาน่าไปเลยทุกคนตอนนี้64นะ มันควรจะได้4แต้มนะทุกคน จากการคำนวณของเรานี่จริงด้วยทุกคนส่วนโกจะเป็นกี่แต้มทุกคนเดี๋ยวลองดูนะ โอ้ยโกเยอะทุกคนโก6แต้มเลยนะ โก6แต้มเลยนะแสดงว่ามีผลนะทุกคนเป็นพืช อะไรนะ buff มีผลนะทุกคน buff มีผลนะว่าแบบอันไหน buff น้อย buff โหดอะไรเงี้ยทุกคนมีผลหมดนะมะม่วง5แต้มเลยทุกคนอุ้ยแต้มมันแตกต่างกันด้วยนะทุกคนเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะหรือแตกต่างกันที่น้ำหนักวะทุกคน เดี๋ยวอันนี้น้ำหนัก12โลอ่ะลองทายดิฟูดดูนะทุกคน ให้มาลองกินอันนี้ดูนะอันนี้ได้5แต้มนะอันนี้20โล ปึ๊บ5แต้มน่าจะเกี่ยวกับไอ้นี่นะทุกคน Event นี้น่าจะเกี่ยวกับชนิดพืชผลนะ นี่ตอนนี้ผมได้300แล้วแป๊บเดียวเองทุกคนเห็นไหม แต่เราลองมาโตจนมันไปหายักษ์ข้างบนได้ดีกว่าทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะจะสุดโหดแค่ไหนกันเชียวนะ มะม่วงนี่แต้มเยอะผมว่าอ๋อมันขึ้นอยู่กับระดับผมรู้แล้วทุกคนมันขึ้นอยู่กับระดับนะก็คืออันนี้มะม่วงมันเป็นระดับ mythical นะทุกคนมันเลยได้แต้มเยอะนะโอเคโอเคโอเคมันขึ้นอยู่กับระดับนี่ไหมทุกคน ระดับตามตรงนี้เลยนะทุกคนนี่ เนี่ยทุกคนเนี่ย uncommon rare mythical อะไรเงี้ยทุกคนมันขึ้นอยู่กับตรงนี้เลยนะ ถ้าไหนเป็นอุ้ยมีต้นใหม่ด้วยทุกคนเป็น Rose Manico นะทุกคน Romanico นะ นี่ทุกคนถ้าจะตามระดับแต้มน่าจะไต่ขึ้นตามระดับนะทุกคน แต่ผมไม่ชัวร์นะว่าระดับไหนกี่แต้มนะทุกคน เดี๋ยวเราดูที่ทุกคนว่าข้างบนขึ้นไปแล้วมันต้องทำยังไงต่อนะทุกคนเล่นยังไงนะ ไปเลย ปึ๊บโอเคทุกคนอุ้ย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 นี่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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ทุกคนนี่ อุ้ยทุกคนมีประตู warp ด้วยคืออะไรอะ teleport unlock 6 or more โอเคอาจจะต้อง6รอบขึ้นไปนะทุกคนเราถึงจะ teleport ขึ้นไปข้างบนได้นะ นี่ทุกคนนั่นแหละเราต้อง parkour ขึ้นไปนะทุกคนเราต้อง obby นะอันนี้คืออะไรอะ Claim beanstalk อ๋อนี่ทุกคนมันจะมีรางวัลตามไอ้นี่ด้วยนะทุกคนนี่ ก็คือทุกคนกระโดดไปก็จะเป็นได้รางวัลนะทุกคน แล้วก็มาเก็บนะทุกคนนี่มันจะได้รางวัลนะนี่ได้ reclaimer นะทุกคนอันนี้ เนี่ยเราต้องดูนะระหว่างเราขึ้นไปเราก็ต้องดูด้วยนะว่ามันมีรางวัลอะไรหรือเปล่านะ ถ้ามีเราห้ามพลาดนะทุกคนเราห้ามพลาดนะ นี่อันนี้อยู่ข้างบนทุกคนอยู่ข้างบนนะ obby คน obby นะ ปึ๊บปึ๊บนี่ทุกคนขึ้นมาถึงข้างบนแล้วเย่ แล้วไงต่อทุกคน ถ้าเรา teleport เราจะลงไปข้างล่างเลยไหมที่ว่าเรานี่กันดีกว่าทุกคน 9 มอเราเหมือนเราต้องปีนขึ้นเยอะๆว่ะทุกคน อันนี้คืออะไรห่านทองคำนะทุกคนนี่ห่านทองคำตัวใหม่นะ แล้วไงต่อทุกคนพี่ปีนแล้วได้อะไรอ่ะ พี่ปีนขึ้นมาถึงแล้วพี่ได้อะไรอ่ะ พี่ต้องคุยกับเจ้ายักษ์เหรอ โอ๊ยกระตุกกระตุก Wanna selling อยู่ What do you selling อ๋อนี่ทุกคนมันขายของนะเป็นเงินนะทุกคน นี่ดูแพ็คดีกว่าทุกคนมีอะไรบ้างนะอ้าว ไม่บอกนะทุกคนไม่บอกเลยเดี๋ยวเราลองเปิดดูดีกว่าทุกคน นี่ทุกคนมีต้นใหม่นะมีเจ้า golem นะทุกคนตัวเลมนี่ทำอะไรได้เนี่ย Root on nearby have โอ้อ่านไม่เห็นทุกคนมันจะมีเป็น mutation ใหม่นะทุกคนตัวนี้นะ นี่มีเป็นปุ๋ยด้วยนะทุกคน fertilizer นะ Make a pan อะไรเนี่ย Silver อ๋อเหมือนให้ buff silver เหรอทุกคน2ชั่วโมง แล้วก็มีนี้ทุกคนเป็นของตกแต่งใหม่อุ้ยสวยผมอยากได้ไข่ทุกคนผมอยากได้ไข่ทองคำ อุ้ยสวยนะทุกคนแต่ไอ้เจ้านี้มันยังไม่มาทุกคน เดี๋ยวเราลองจะสุ่มกันเลยนะ อ๋อนี่ทุกคนนี่ผมได้เป็น กลุ่มรูทมาทุกคนเป็นเม็ดใหม่นะ อุ้ยเหมือนเราชนะแล้วเราได้อ๋อเราได้มีไข่ใหม่ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูว่าไข่ใหม่ได้อะไรบ้างนะทุกคน แล้วไงต่อทุกคนผมขึ้นมาแล้วแล้วไงต่อ ผมต้องทำยังไง teleport ลงไปเหรอ ลอง teleport ดูครับ unlock after 6 contribute ก็คือเหมือนโต6รอบเหรอทุกคน แลกไงต่อทุกคนมันโตเสร็จแล้วแล้วไงต่อ แล้วเราจะทำให้มัน6รอบยังไงนะทุกคน และไอเป็ดทองคำนี่มันทำอะไรได้นี่ เดี๋ยวเราลองลงไปใหม่ไหมทุกคนลองลงไปใหม่ไหม อ๋อ นี่ทุกคนมันจะมีเวลาบอกอยู่ว่า beanstalk มันมีเวลาเท่าไหร่นะทุกคนนี่ เดี๋ยวเราลองดูซิ รู้สึกเหมือนจะไม่มีให้แลกไข่นะเนี่ย ไม่มีทุกคนนี่สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ทุกคนนี่ มีเจ้าวัวนะทุกคน มีเจ้าอะไรเนี่ย แจ็คโลบนะเป็นกระต่ายหรือเป็นอะไรสักอย่างนะทุกคน แล้วก็มี seedling ทุกคนเป็นตัวเมล็ดนะแล้วก็มี golem นะแล้วก็มีห่านนะ เดี๋ยวเรามาอธิบายกันเลยดีกว่าทุกคนว่าความสามารถสัตว์แต่ละตัวมันทำอะไรได้นะทุกคน โอเค ทุกคนมาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะทุกคนทุกตัวแรกก็คือเจ้าวัวนะทุกคน ซึ่งความสามารถของเจ้าวัวตัวนี้เนี่ยทุกคน มันจะทำให้ในระยะของมันนะทุกคน ต้นไม้มันจะโตเร็วขึ้น 1.3 เท่านะ มันจะทำให้ต้นไม้โตเร็วขึ้นนะ มันจะนอนเหมือนแมวทุกคน ผมว่ามันจะน่าจะนอนเหมือนแมวนะ ไม่ก็อาจจะเดินไปนะ ผมไม่ชัวร์นะอันนี้นะ ตัวต่อไปทุกคน ตัวต่อไปเป็นเหมือนเจ้ากระต่ายนะทุกคน เจ้ากระต่ายหรือเจ้าแจ็คโลบนะทุกคน โดยเจ้าตัวนี้เนี่ยทุกคน มันเป็นตัวแจก buff นะ โดยเจ้าตัวนี้เนี่ยทุกคนในทุกๆ100วินาทีเนี่ยทุกคนประมาณ100วินาทีนะ มันจะกระทืบเท้าแล้วก็มีโอกาส 15% นะทุกคนที่จะทำให้ผลไม้บริเวณใกล้เคียงติด buff Sandy นะทุกคน โอเคทุกคนต่อมานะทุกคนเป็นตัวเจ้า Seedling นะ ซึ่งเจ้า Seedling เนี่ยทุกคน มันจะสลับ mutation ผลไม้นะทุกคน โดยจะไม่สนผลที่ ติด favorite อยู่นะทุกคน ก็คือถ้าผลที่ติด favorite อยู่มันจะไม่สลับนะ แต่ถ้าผลที่ไม่ติดอ่ะมันจะสลับนะทุกคน โดยสลับ mutation พี่ไม่ชัวร์ว่าทั้งหมดเลยหรือเปล่านะอาจจะต้องมาลองดูทุกคนว่าแบบ mutation มันสลับทั้งหมดเลยหรือเปล่านะ แต่มันตัวมันจะสลับ mutation นะทุกคน โอเค ทุกคนตัวต่อไปเป็นเจ้า golem นะทุกคน โดยเจ้า golem เนี่ยทุกคนความสามารถมันคือในทุกๆ 5 นาทีเนี่ยทุกคนมันจะเดินไปที่เครื่องจักรกลายพันธุ์นะทุกคนแล้วก็มันจะลด cooldown ของเครื่องจักรกลายพันธุ์ลง 1 นาทีนะทุกคนประมาณ 1 นาทีนะ มันคืออันไหนทุกคนนี่มันคืออันนี้นะนี่มันคือตรงนี้นี่ มันจะเดินมาลด pet mutation ตรงนี้ทุกคนนี่ ก็สมมุติเราวางไว้1ชั่วโมงทุกคนมันก็จะมาลดให้นะ โอเค ทุกคนตัวต่อไปนะ skill ของเจ้า ห่านทองคำนะทุกคนโดยเจ้าห่านทองคำเนี่ยทุกคนในทุกๆประมาณ 300ถึง700 วินาทีเนี่ยทุกคน มันจะไปทำการวางต้นไข่ทองคำนะทุกคนไว้ในสวนเรานะหนึ่งอันนะ แล้วมันจะทำให้ติดกลายพันธุ์ fortune นะทุกคนเป็นกลายพันธุ์ใหม่นะ โดยไอ้ไข่ที่มันไปวางคนเราก็สามารถเก็บเกี่ยวไปขายได้นะทุกคน มันถือว่าเป็นต้นไม้ชนิดชนิดหนึ่งเลยนะทุกคน โอเค ทุกคนเจ้าสปริงแกนเนี่ยนะมันเป็นตัวแจก buff นะทุกคนโดย มันจะแจก buff bloom นะทุกคน มันจะเป็นตัวแจก buff bloom นะในวงของมันนะ อารมณ์ก็ตัวแจก buff ธรรมดาทุกคน เจ้า buff bloom นะ buff bloom นะ โอเคทุกคนแล้วก็เหมือนเขาจะอัปเดตของมาใหม่ด้วยนะทุกคนซึ่งมันเป็น quest นะทุกคนเป็น quest แบบ achievement อะไรพวกนี้นะ ทุกคนต้องมาหา item ที่ชื่อว่าอะไรพี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันนะนี่ทุกคน Garden Guide นะอันนี้นะทุกคนนี่ มันคือ Garden Guide มันคืออันนี้นะ แล้วทุกคนก็กดเปิดหนังสือขึ้นมาทุกคนนี่มันจะมาบอกว่า เราเลเวลเท่าไหร่เนี่ยทุกคนนี่ crop menu player นี่ทุกคน Daily Quest ทุกคน เราทำ ตังเท่านี้เสร็จแล้วนะแล้วก็เก็บแอปเปิลนะ เราจะได้ seed pack 3อันนะทุกคนนี่ quest จะตามนี้นะแล้วก็จะมี achievement มีพืชที่เราเคยปลดล็อกแล้วทุกคนว่าเรามีพืชอะไรบ้างนะทุกคนนี่มันจะมีระดับบอกอยู่นะทุกคน นี่เห็นไหมทุกคนนี่ มีแพนเนี่ยมีเพชรสัตว์เลี้ยงเรามีตัวอะไรบ้างเรายังไม่เคยได้ตัวอะไรบ้างนะทุกคนนี่ มันจะบอกหมดเลยนะว่าเฮ้ยตัวเป็นธรรมดาหรือตัว rainbow เนี่ยทุกคนมันจะบอกหมดเลยนะ เอ้ย อย่างนี้จะเป็นตัว rainbow กุ้งนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นตัวห่านนะ ห่านทองคำตัวใหม่นะนี่ทุกคนเห็นไหม rainbow หมานี่เราจะได้แล้วมันจะบอกนะทุกคนว่า skill มันเท่าไหร่ เราได้น้ำหนักมาเท่าไหร่นะทุกคนอะไรอย่างนี้มันจะบอกหมดเลยนะ นี่เห็นไหมแมวน้ำหนักเยอะสุดที่ได้คือเท่านี้นะทุกคน มีเพชรแล้วก็มี cosmetic นะทุกคนมี cosmetic อะไรบ้างที่เราเคยได้มาอันไหนเราพลาดไปอะไรอย่างนี้นะทุกคน นี่มีอาหารด้วยนะทุกคนนี่ คนมี discover นะแบบเราหาเจอกี่อันมีแล้วกี่อันอะไรอย่างนี้ทุกคน แต่ตรงนี้ทุกคนสิ่งที่สำคัญคือตรงนี้ทุกคนนี่ รางวัลสุดโหดนะทุกคน complete all achievement นะทุกคนเพื่อ unlock นะตอนนี้เราสำเร็จไปหนึ่งเองนะเราไม่รู้สำเร็จอะไรไปเหมือนกันนะ100 backpack slot ทุกคนเชีย100 backpack slot ทุกคนโคตรโหดนะเพราะฉะนั้นต้องทำ quest ให้สำเร็จนะทุกคน นี่คนรางวัลก็จะตามนี้เรามาดูอันแรกกันเลยดีกว่าดูทีละอันทุกคนเป็น common achievement ก่อนนะ นี่ give 1แครอท harvest 200แครอท shovel plant 100อันนะทุกคน give 5 strawberry sell 500 strawberry ทุกคนไหนดูสิอ๋อไม่ได้ cooking kit ตรงนี้ทุกคนอ๋อโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเราเริ่มทำ quest กันเลยดีกว่าทุกคน นี่ เดี๋ยวเราลองทำเป็นคนแครอทนะเราต้อง <laughs> แครอททั้งหมดกี่อันนะทุกคน200อันนะ แครอทนะทุกคนไป200อันเราจะทำจนกว่ามันจะเหลือ 1,108 อันนะทุกคนไปปลูกไปเลยเยอะๆเลยทุกคนรัวๆไปเลย เดี๋ยวไว้เรามาทำคลิปลงลึกรายละเอียดดีกว่าทุกคนว่า Event มันทำยังไงทุกคน quest ไหนทำยังไงทำอะไรบ้างทุกคนเดี๋ยวไว้เรามาลงลึกกันนะ แต่ตอนนี้ทุกคนนี่เสร็จไปแล้วหนึ่ง quest นะเรากดเคลมมาเลยนะทุกคน ไม่ได้อะไรอ่ะ อ๋อมัน1 ถึง 5นะทุกคนมัน1 ถึง 5นะ Harvest แครอททุกคนแล้วต้อง give แครอทให้คนอื่นนะ เรามี ID ไก่อยู่ทุกคนไม่เป็นไร ID ไก่เราเยอะนะ ไปเปิด ID ไก่มา นี่ทุกคน give แครอทนะนี่ ให้แครอทเพื่อนหนึ่งอัน ไป โอเคตอนนี้เราให้แครอทเพื่อนเสร็จไปที่หนึ่งอันไปที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็มาดูนะทุกคนว่าได้อะไรนะนี่กดเคลมปุ๊บ นี่มีเลเวลอยู่นะทุกคนมี level player อยู่นะ give แครอทเสร็จแล้วทุกคน sell 500สตรอเบอรี่นะทุกคนแล้วก็ shovel plant นะทุกคน quest นี้นะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยทำ quest ดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเราอธิบายดีกว่าว่า quest ใน common มันทำอะไรได้นะ นี่ทุกคนอันแรกก็คือ เราต้องขุดต้นไม้นะทุกคนด้วย shovel นะหรือทำลายต้นไม้ทิ้งเลยนะ100อันนะอันที่2เก็บแครอท200อันนะทุกคนอันที่3ให้แครอทเพื่อน1อันนะอันที่4จะเป็นขายสตรอเบอรี่500อันนะทุกคนอันที่5จะเป็นให้แครอทให้สตรอเบอรี่เพื่อน5อันนะทุกคนเราจะเป็น quest common นะเดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกอีกทีนะทุกคน วันนี้ เราได้อธิบาย หลายๆอย่างไปแล้วนะทุกคน วันนี้ผมขอลาไปก่อนทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนถ้าชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปแจ้งเตือน ใหม่ของเราด้วยนะทุกคนคลิปแจกของหรือคลิปความรู้ต่างๆนะทุกคน วันนี้ผมไปก่อนแล้วก็อย่าลืมฝากไปกดไลค์เพจเราด้วยล่ะผมไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายไก่ปูจ้าปิ้ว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 